สวัสดีครับ กิจกรรมนี้ก่อนเข้าโรงเรียนโอ้ก่อนเข้าแถวครับเอาแชร์แชร์กันอั่งเปาอย่าไปอม อั่งเปาอย่าไปอมนี่ครับ นี่ชื่ออะไรครับอ๋อง
อาจารย์
อ๋องต่วน อันนี้ชื่ออะไรครับ หมีมีโอ ไม่แย่งกันครับ ไม่แย่งกันครับ ไม่ต้องแย่งเอาแบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งกันลูกแบ่ง
แบ่งกันแบ่งกัน ไม่ต้องแย่ง โอ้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 
ไหนไหนไหนคุณครูดูก่อนลูกดูตัวอะไรเนี่ยโอ้จระเข้เหรอเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โน่ครับ โน่ครับทางโน้นครับ นี่ครับแก๊งนี้ครับ
นี่
โอ้แก๊งนี้ทำอะไรครับ ทำอะไรครับพี่อาร์ตี้ทำอะไรครับ โอ้มันนี้หล่อจังเลยครับ อาร์ตี้กินข้าวกับอย่างมามื้อเนี่ย ฮะ
แม่กี้ข้าวโพดนะแม่กี้
โอ้ <laughs> มาอีกแล้วเตี่ยโอ้ขอบคุณค่ะพระพี่อาร์ตี้หิวมาให้เลยเตี่ย ผู้ใดผู้ใดปลูกข้าวโพด พี่ พี่พี่อาร์ตี้ผู้ใดปลูกข้าวโพด
แต่เสียงดัง
ฮะ โอ้โอเคน้ำอิง สัตว์บ่แม่ แปดพันกว่าบาทเลย ว่าหนูไม่ได้ซื้อแพงด้วยแม่ <laughs> แปดพันเก้า
ห้องแม่มันดูหลายเทียแม่มันเลย
มา นั่นแล้ว เหมือน พี่อาร์ตี้หิวหิวข้าวโพดมาเตี่ย
พลังเตียน
อะ
เขาเอ็ดท่าน่ารักน่ารักแต่ต้องเจอบ่ กันลังมันได้อยู่กี่แต่ว่าหนาบ่ได้
อ๋อ แม่นอยู่แล้วแม่ เดี๋ยว พี่อาร์ตี้พี่อาร์ตี้ถือถือข้าวโพดมาเตี่ย แม่นบ่ครับ
ข้าวโพดมันมาไกลบ่ลูก
ใส่หัวยัง ย้ายปลูกเตี่ย คุณละครับแกล้งนี่
สีเหลืองไม่ไม่ไม่ชอบ เอา โอ้ยนี่โอ นี่โอทำอะไร
โอ้พี่ตุงตังครับสวัสดีครับพี่ตุงตัง
นิกกี้
หืม หนูไปเล่นสีตัวเองไหม เล่นสีตัวเองไหม
แม่ทำไมมาอยู่นี่
เออเอามาเอามาย้ายมาสีมาถ่ายอาร์ตี้เฉยๆนู้นครับนี่คือห้องพี่อาร์ตี้ครับ no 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 อย่าเตะ <laughs> no ครับเอามาเล่นครับเอาไปแล้วครับ no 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 อย่าผลักกันเด้อ อ่านั่งเล่นครับนั่งเล่น อย่าแย่งอย่าแย่งเล่นด้วยกันแบ่งกันแชร์แชร์กันอั่งเปาแชร์แชร์กัน
ทำไมแย่งกันล่ะลูก
แชร์เล่นกัน โอเคนะครับอ่าเล่นกันรักกัน โอเคครับอ่ารักกันรักกันโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ